พ่อไปทำงาน อ่ะ ปั่นเลยลูกปั่นเลย ปั่นเลย
เอาไป
อ่ะ ปั่น ไป อุ้ย
แม่หนิง แม่
ครับ
แม่หนิง
แม่ถ่ายอยู่แป๊บนึง
แม่แม่หาลูก
อะไรลูก
แม่หาลูก
ไม่ถ่ายเหรอครับ
เอา เอาเอาหนูตอนนู้นเฮ้ย ตอนนู้นอะไร
ครับ เลี้ยวเข้าบ้านเขาลูกมาทางนี้ มาทางนี้ เออ ทำไมวันนี้ไม่มีแรง วันนี้อ่อนแรง
ทำไมอยู่
วันนี้ วันนี้ถีบไม่ค่อยไปเลย
ทำไมอยู่
พ่อไปทำงานแล้ว ไป ให้แม่ช่วยไป
ค่ะ พอนิ้วปั้น
ครับ อ่ะ ฟิวปั่นไปเลย ว้าว มาดูหอยเหรอ อุ้ย ชน <laughs> นี่
เอา ไปไหน
หอยอยู่นี่ แม่ส่องหอยอยู่
ไหน ไหน
นี่ไงลูกหอย
ไม่ทำไม ไม่อยู่พ่อบ้าน เอา อยู่นี่เอง